ของแฟนหนูอะค่ะ ถ้าอยู่แค่ประมาณ 49อะมันสามารถอัพเพิ่มได้ถึงขนาดไหนเหรอคะ
49เนี่ยก็เรียกว่ามาตรฐานชายไทย
เหรอครับ
เลเวลเริ่มต้น <laughs> เลเวลเริ่มต้นเรียกว่าเวอร์ชันน้องชายนะอัพไปได้ขนาดไหนเหรอ
เออ
ถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยหมอแนะนำว่าอาจจะสัก 2-3 ไซส์ก็อาจจะเป็นสัก 54 49 ไป 54 โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะใหญ่กว่านั้นอ่ะเราก็อัพทีละเดือนทีละเดือนอย่างนี้ดีกว่า ให้เนื้อเขาได้ขยายร่วมด้วย คือ 49 จะกระโดดไป 58 ทีเดียวเลยเนี่ยไซส์มันผิดกันเยอะไง
อืม
มันก็จะใช้ปริมาณเยอะในครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับ การเซ็ตตัวของฟิลเลอร์มันก็จะยากหน่อย หมอแนะนำว่าไปทีละ2 step 49 ไป 54 54 ไป 58 เดือนละครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มาตรวจก่อนได้ว่าคุณจะไปได้ถึงขนาดไหน
อืม
ระยะเวลาในการทำกิจกรรมอะค่ะหมอมันได้นานไหมคะ
มันได้นานไหมเนี่ย นอกจากความใหญ่แล้วเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าความอึด
อ่า
ความอึดก็คือเราจะต้องดูว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงน้องชายดีขนาดไหน
อืม
ยิ่งดียิ่งอยู่นานยิ่งอึดนะครับ จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะ นอกจากความใหญ่ด้วยฟิลเลอร์ครับ มันจะมีตัว Shockwave เคยได้ยิน
อ่า
Shockwave ไหมที่เป็นคลื่นสั่นเนี่ย
เคยครับ
พวกนี้จะไปกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดใหม่ๆ ครับ แล้วก็ทำได้ทุก 1-2 สัปดาห์ เพิ่มความอึดทำให้แข็งทน
อืม
แล้วก็การแข็งแต่ละครั้งอ่ะมันจะแข็งแบบแรงมากขึ้นด้วย
อืม
ก็เลยทำให้แต่ละรอบอ่ะดีขึ้น แล้วมีโอกาสกลับมาเบิ้ลได้
อันนี้หมายถึงว่าหมอก็มีบริการเหมือนกัน
มีด้วยครับผม
อ๋อ